ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์รายปีสำหรับปีใหม่ 2569 ที่กำลังจะมาถึงกันนะครับ เราจะดูผลของดาวจรรายปี คือดาวพฤหัส เสาร์ ราหู และมฤตยูเป็นกลุ่มแรกก่อน จากนั้นจะดูดาวรายเดือน คืออาทิตย์พุธศุกร์และ2ลำดับสุดท้าย คืออังคารที่ยกทุก1เดือนครึ่ง กับดาวเกตที่ยกทุก2เดือน จากนั้นเราจะดูดาวจรที่เรียงตัวกันได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์ในช่วงไตรมาส 2 หรือเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2569 และต่อด้วยดาวจรที่ได้ตรีโกณจตุสดัยช่วงกลางถึงปลายปี คือเดือนสิงหาถึงตุลาคม 2569 นะครับ เมื่อจะพยากรณ์รายปี เราก็จะมาดูว่ามีดาวรายปีหรือดาวใหญ่ๆดวงไหนบ้าง ที่จะยกย้ายราศีในปีนี้ เรามาพิจารณาการยกข้ามราศีของดาวพฤหัสเป็นดวงแรก ก็จะเห็นว่ามีดาวพฤหัสยกจากราศีมิถุนไปเข้าราศีกรกฎในวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 ซึ่งเป็นการยกประจำปีตามปกติ และมีการเดินไปถึงราศีสิงห์ในวันที่ 20 ตุลาคม ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเดินวิปริตและจะวกกลับมาที่ราศีกรกฎในปีหน้า เพื่อยกจริงในเดือนพฤษภาคม 2570 ตามรอบต่อไป ถ้าเราโฟกัสที่การเดินวิปริตจะเห็นได้ว่าพฤหัสจะเดินวิปริตคือเดินพักตั้งแต่ปลายปี 68 เรื่อยมาจนถึงวันที่ 19 มีนาคม จึงจะมนและกลับมาเดินหน้าปกติ การที่พฤหัสพักในราศีมิถุน ซึ่งเป็นราศีธาตุลม จะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองในอากาศ และเกิดวิกฤตศรัทธาในเรื่องเกี่ยวกับวงการของคนที่มีความรู้ นักวิชาการและศาสนา จากนั้นพฤหัสจะเดินปกติและยกเข้าราศีกรกฎได้มหาอุดถึง 5 เดือน คือมิถุนายนถึงตุลาคมนับว่าให้คุณดียิ่ง เพราะมหาอุดนั้นคือความสูงส่ง เป็นตำแหน่งที่ดาวเคราะห์มีกำลังสูงสุด และช่วงปลายปลายปี ตั้งแต่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสเดินพักในราศีสิงห์จะเกิดเรื่องร้อนๆในวงการวิชาการที่คนให้ความเชื่อถืออีกรอบหนึ่ง ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์ยกข้ามราศีเข้าราศีมีน ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เสาร์ที่ราศีมีนได้ตำแหน่งตรีกูล ซึ่งมีกำลังแรงและจะอยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงสิ้นปี และเช่นเดียวกันกับปีก่อนๆ คือดาวเสาร์จะพัก 4 เดือน ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 29 พฤศจิกายน 2569 ซึ่งมักจะเป็นเวลาที่กลุ่มก๊กต่างๆ ในเงามืดถูกเปิดโปง หรือถูกกวาดล้างนั่นเอง และดาวรายปีดวงสุดท้ายที่ยกย้ายราศีในปี 2569 คือดาวราหู พระราหูเดินตรง ไม่มีการมนหรือพัก จะเดินทวนจักรหรือตามเข็มนาฬิกา และยกข้ามเข้าราศีมังกรในช่วงปลายปี คือช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ราหูในราศีมังกรได้ทำเนียบมหาจักรให้คุณเป็นอำนาจบารมี มีคนเกรงกลัว ส่วนมฤตยูไม่มีการยกย้ายราศีในปีหน้า ต้องรอไปจนถึงปี 2572 จึงจะยก มฤตยูจะเดินพักตอนต้นปีถึง 29 มกราคม ก็คือประมาณ 1 เดือน และจะเดินพักอีกรอบหนึ่งในตอนปลายปี คือ 23 กันยายนไปจนถึงสิ้นปี ส่วนต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ด้วยดาวจรที่เข้ามาในเรือนชะตาแต่ละราศีว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างในปี 2569 นะครับ
เราจะมาดูดาวรายปีกันก่อนนะคะ เพราะจะเป็นเรื่องใหญ่ใจความสำคัญประจำปี โดยจะเรียงจากพฤหัส เสาร์ ราหู มฤตยู หรือ 5780 มาดูกันเลยค่ะ ดาวพฤหัสจรปีละ1ราศี ยกย้ายราศีประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี ในปีพ.ศ. 2569 หรือปีใหม่ พฤหัสจรในราศีมิถุน กรกฎและสิงห์ ตำราว่าไว้ว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 31 พฤษภาพฤหัสจรอยู่ในราศีมิถุนได้ทำเนียบประเป็นภพอริ ก็ต้องระวังจะไม่ถูกกันกับผู้ใหญ่ มีศัตรูเป็นพวกนักวิชาการ หรืออาจจะถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งได้ค่ะ ช่วงต่อมาวันที่ 31 พฤษภาถึง 20 ตุลาพฤหัสจรอยู่ในราศีกรกฎได้ทำเนียบมหาอุด เป็นภพปัตตนีเล็งลัคนาเลยนะคะ ก็จะส่งผลดีมากๆในเรื่องความรู้วิชาการ เรื่องการเรียนการสอนเด่น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความใกล้ชิด หรือจะมาร่วมหุ้นลงทุนด้วย หรืออาจจะได้แฟนเป็นคนมีอายุมากกว่า เป็นคนที่น่าเชื่อถือก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาช่วงวันที่ 20 ตุลาไปจนถึงสิ้นปีพฤหัสยกไปเข้าราศีสิงห์เป็นภพมรณะนะคะ ก็จะทำให้ห่างไกลผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ให้ความช่วยเหลือ หรือจะได้ไปพบผู้ใหญ่ในแดนไกลค่ะ ช่วงเวลาที่พฤหัสเดินวิปริตก็เป็นช่วงเวลาที่ตกช่องอริมรณะของคนราศีมังกรพอดีเลย ดังนั้นความวิปริตของพฤหัสในปีนี้ส่งผลมาไม่ถึงลัคนาราศีมังกรนะคะ ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโทษทุกข์จรราศีหนึ่งก็2 ปีครึ่งในปี 2569 เสาร์จรอยู่ในราศีกุมและมีนนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึง 13 กุมภานะคะ เดือนครึ่ง เสาจรอยู่ในราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรเป็นภพการเงิน เจ้าชะตาก็จะเหนื่อยหรือเครียด มีความทุกข์เรื่องเงินเงินทองทอง รู้สึกว่าต้องเหนื่อยยากมากกว่าปกติกว่าจะได้เงินมาหลังจากนั้นวันที่ 13 กุมภานะคะ เสาไปยกเข้าราศีมีน ได้ทำเนียบตรีกูลไปจนถึงสิ้นปี เสาอยู่ในภพสหัชชะยกหน้าลัคนานะคะ แล้วก็มีช่วงที่เดินวิปริตอยู่ 4 เดือน เราก็มาดูเป็นช่วงๆกันนะคะ ช่วงแรกนะคะ 13 กุมภาถึง 27 กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังเพื่อนจะหักหลัง หรือมีเพื่อนนำความเดือดร้อนทำให้เรามีความทุกข์ความเครียดได้ ช่วงที่2นะคะ พอพฤหัสเดินพัก 27 กรกฎาคมถึง 29 พฤศจิกา เสาร์พักช่วงนี้เพื่อนดีค่ะ ไว้ใจได้ไม่ต้องระวังระแวงเรื่องเพื่อน หลังจากนั้นพระเสาร์เดินปกตินะคะ วันที่ 3 ถึง 29 ช่วงที่ 3 วันที่ 29 พฤศจิกายน ไปจนถึงสิ้นปีหรือประมาณ 1 เดือนนะคะ เราก็ต้องกลับมาระวังอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนอาจจะนำเรื่องทุกข์เรื่องเดือดร้อนมาทำให้เราเครียดได้ค่ะ แต่พอทายไปอย่างนี้ก็ต้องมีข้อยกเว้นนะคะ บางคนนะเขาเป็นราหูหรือเป็นมฤตยูนะคะ หรือว่าคนที่มีราหูมฤตยูอยู่ที่ช่องสหัชชะ เขาก็ไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าพอเสามาโยกถึงปั๊บกลับมาส่งผลดี เพราะว่า 78 นั้นเป็นคู่ยิ่งใหญ่ แทนที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ ก็กลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ได้ หรือถ้าเป็นมฤตยู 70 ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สบายๆเป็นเสือนอนกินนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูพระราหูกันค่ะ พระราหูนี่เรียกว่าเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลง เป็นความมัวเมาลุ่มหลงนะคะ ตกช่องไหนก็มัวเมาเรื่องนั้น จรราศีหนึ่งก็1 ปีครึ่ง และในปี 2569 พระราหูอยู่ที่2ราศีคือกุมและมังกรค่ะสำหรับคนที่มีลัคนาราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึง 22 พฤศจิกายน อันนี้ก็เกือบเกือบปีเลยนะคะ เพราะว่าพระราหูยกช่วงปลายปลายปี พระราหูนี่จะอยู่ในราศีกุม ซึ่งได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชคนะคะ แล้วเป็นภพการเงินทำให้เจ้าชะตามีความวุ่นวายเรื่องเงินเงินทองทอง การเงินจะมีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบราหูคือเกิดความวุ่นวายแบบโกลาหลเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆด้วย เพราะพระราหูนี่มักจะนำโชคมาให้แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะคะ ต่อมาวันที่ 22 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีพระราหูยกไปเข้าราศีมังกรได้ทำเนียบมหาจักร ทีนี้ก็เป็นภพตนุก็คือกุมลัคนาเลยนะคะทำให้เจ้าชะตาเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากวุ่นวายอยู่กับเรื่องส่วนตัว หรือมีความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเป็นพิเศษ พระราหูที่ราศีมังกรนี้ได้ทำเนียบมหาจักรนะคะ ก็ต้องทายเลยว่าดี เพราะมหาจักรนี้เป็นทำเนียบที่ดี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในช่วงปลายปีต้องเป็นเรื่องดีอย่างแน่นอน แต่ว่ามหาจักรหมายถึงต้องออกแรง ต้องต่อสู้ฟาดฟัน ในช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายน แล้วยาวไปจนกว่าพระราหูจะยกออกไปใช้เวลาปีครึ่งเลยค่ะ ต่อมาเราดูดาวมฤตยูนะคะ เป็นดาวแห่งภัยอาเพศ ราศีหนึ่งก็ใช้เวลาถึง 7 ปีเลยค่ะ ในปี 2569 พระมฤตยูจรอยู่ที่ราศีพฤษภสำหรับลัคนามังกรนะคะ มฤตยูเป็นภพปุตตะ ก็ทำให้บุตรหลานบริวารทำตัวแปลกๆไม่เหมือนเดิม หรือพากันหายหน้าหายตาไปหมด พระมฤตยูนี่มาทำลายความหวังทำลายเป้าหมายให้หมดไปนะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตกันสมัย แต่ยังไงเส้นในปีนี้นะคะ ก็ไม่ได้เสียหายมากมายเหมือนปีที่ผ่านมาเพราะอะไร เพราะว่าพระเสาร์จะจรเข้ามาที่ราศีมีนโยกหลังมฤตยูที่ราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่ 13 กุมภาเลย ก็หมายความว่าเกือบตลอดทั้งปีนะคะ เรื่องสหัชชปุตตะก็คือเป้าหมายของชีวิต เราทำตามที่สหัชชะคือเพื่อนๆพี่น้อง คนแวดล้อมรอบตัว เขาแนะนำอะไรก็ทำตามเข้าไปแล้วจะดีเองค่ะ ปีนี้ไม่ต้องดิ้นรนมาก เพราะว่ายิ่งดิ้นรนก็จะยิ่งเดือดร้อนนั่นเองค่ะเราทายดาวรายปีไปครบ4ดวงแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาดูดาวรายเดือนกันบ้าง ก็จะเป็นเรื่องย่อยๆลงไปนะคะ เพราะว่าดาวราย1เดือนเนี่ยมีผลอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะคะ พอยกย้ายราศีก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่ แต่ไม่เป็นไรเราก็ละเลยไม่ได้นะคะ ดาวรายเดือนเนี่ยมีอยู่3ดวงก็คืออาทิตย์พุธศุกร์นะคะ ที่ยกเดือนละครั้งมาดูกันค่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยจรเดือนละ1ราศีนะคะ ดูเป็นดวงแรกตำราว่ายศศักดิ์ทายอาทิตย์ ในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรมาให้คุณกับลัคนาก็จะทำให้เจ้าชะตามีสง่าราศีดีนะคะ มีออร่าทำอะไรมีคนยอมรับนับถือยกย่องและให้เกียรติ ก็ดีกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยจะดีกับเรื่องงานประจำหรือคนที่ทำงานตอนกลางวันนะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ คนที่อาทิตย์อ่อนก็ยังดีมีคนปรบมือให้นะคะ ถึงเขาจะไม่ได้ยกย่องให้เกียรติ ทีนี้เราก็มาดูสำหรับคนลัคนามังกรนะคะ ในปี 2569 ดาวอาทิตย์ดีกับลัคนามังกรในช่วงเวลาดังนี้นะคะ ช่วงแรกก็คือวันที่ 14 มกราถึง 13 กุมภานะคะ ก็คืออาทิตย์จรมาทับลัคนาเลย ช่วงที่2นะคะ อาทิตย์โยกหน้า ก็คือวันที่ 15 มีนาถึง 15 พฤษภานะคะ 2 เดือนแล้วก็เพราะว่าตอนที่อยู่ภพพันธุนี่ก็ถือว่าอาทิตย์ดีด้วยเพราะว่าได้องค์เกณฑ์แล้วก็ได้ทำเนียบมหาอุดนะคะหลังจากนั้นอาทิตย์ดีกับมังกรก็คือตอนอาทิตย์จรมาเล็งลัคนาหรือภพปัตตนินะคะเป็นช่วงกลางเดือนก็คือ 17 กรกฎาคมถึง 17 สิงหานะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายตอนที่อาทิตย์จรมาโยกหลังนะคะเป็นภพลาภะก็คือ 17 พฤศจิกายนจนถึง 16 ธันวานั่นเองค่ะช่วงเวลาที่ดีๆเหล่านี้ทำอะไรก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะถ้าสมมติว่าไปทำอะไรแล้วอยากจะได้ช่วงเวลาดีๆเราก็เลื่อนเวลามาตรงที่อาทิตย์มาโยกถึงเราก็จะเป็นการดีนั่นเองค่ะต่อมาทีนี้ก็มาดูดาวพุธนะคะเป็นดาวรายเดือนอีกหนึ่งดวงตามตำราก็ว่าเจรจาอ่อนหวานทายพุธนะคะเราก็ต้องดูว่าเวลาพุธจรมาให้คุณกับลัคนาเนี่ยก็จะส่งผลให้เราพูดเก่งมีวาทศิลป์ดีเป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะจะเลือกเจรจาตกลงในเรื่องต่างๆนะคะเพราะว่าเราจะสามารถโน้มน้าวให้คนมายอมตามได้ทำอะไรแล้วเกิดความคุ้มค่าดีนะคะเหมาะกับการเจรจาค้าขายเลยค่ะทีนี้เราก็มาดูว่าคนลัคนามังกรเนี่ยในปี 2569 ดาวพุธเขาดีในช่วงไหนนะคะช่วงแรกก็คือดาวพุธจรมาเข้าทับลัคนานะคะเป็นวันที่ 15-30 มกรานะคะช่วงต่อมาก็คือพุธอยู่ที่ภพสหัชชะกับพันธุนะคะเพราะว่าสหัชชะนี่โยกหน้าส่วนพันธุนี่ได้องค์เกณฑ์นะคะก็คือดียาวๆเลยตั้งแต่ 7 เมษาไปถึง 10 พฤษภาหลังจากนั้นนะคะเป็นช่วงกลางปีก็คือตอนที่พุธจรมาเข้าภพปัตตนิหรือมาเล็งลัคนาวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 18 สิงหาแล้วก็ช่วงสุดท้ายปลายปีนะคะ 30 พฤศจิกาไปจนถึง 18 ธันวานะคะพุธจรมาเข้าภพลาภะโยกหลังลัคนานั่นเองค่ะต่อมานะคะดาวรายเดือนอันดวงสุดท้ายเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ตำราว่ากิเลสสมบัติทายศุกร์นะคะศุกร์จรมาโยกถึงลัคนาจะทำให้เรามีความรักค่ะมีความปรารถนามีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมีเรื่องต้องคิดต้องวางแผนเตรียมการนะคะทำให้เราครุ่นคิดในเรื่องต่างๆสำหรับคนลัคนามังกรนะคะเราก็มาดูว่าในปี 2569 ดาวศุกร์จะดีในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะช่วงแรกก็คือ 14 มกราไปถึง 8 กุมภานะคะศุกร์ทับลัคนาภพตนุเลยค่ะต่อมานะคะอยู่ในภพสหัชชะกับพันธุนะคะเพราะว่าสหัชชะได้มหาอุดด้วยส่วนภพพันธุนี่ถือว่าเป็นองค์เกณฑ์นะคะดาวศุกร์ดีในวันที่ 4 มกราถึง 22 เมษายนนะคะจัดการเรื่องการเงินการทองดีในช่วงนี้และช่วงสุดท้ายนะคะศุกร์มาเล็งลัคนานะคะอันนี้ก็จะทำให้ in love นะคะมีความรักมีความสุขความทุกข์ไปกับคนรักนะคะวันที่ 10 มิถุนาถึง 6 กรกฎาคมค่ะดูดาวรายเดือนรายปีกันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เก็บตกอีก2ดวงก็เป็น เดือนครึ่งยกนะคะ อันนี้ก็คือดาวอังคารนั่นเอง ดาวอังคารเนี่ยจรราศีละ 45 วันนะคะ หรือว่า 1 เดือนครึ่ง ตำราว่ากล้าแข็งขยันทายอังคาร เวลาที่ดาวอังคารจรมาให้คุณกับลัคนา ก็จะทำให้เรามีความขยันขันแข็งนะคะ กล้าหาญมีพลัง สดชื่นมีชีวิตชีวา เราจะได้ลงมือทำ ได้เดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็ดีกับเรื่องการรับงานที่เป็นงานจ็อบนะคะ ทำแล้วจบเป็นเรื่องๆไป เราก็ดูว่าช่วงไหนบ้างที่มีงานจ็อบเข้ามา เราก็รีบทำในช่วงเวลาที่อังคารส่งผลดีกับลัคนาเลยค่ะสำหรับคนลัคนามังกรในปี 2569 อังคารจะดีในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ ช่วงแรกเลยก็คืออังคารทับลัคนาภพตนุได้ทำเนียบมหาอุดด้วย ก็คือ 15 มกราถึง 23 กุมภาค่ะ ช่วงต่อมาอังคารโยกหน้านะคะ ก็คือ 2 เมษาถึง 21 มิถุนาแล้วก็ที่ยาวไปถึงมิถุนาก็เพราะว่าไปอยู่ในภพพันธุได้องค์เกณฑ์แล้วก็ได้ทำเนียบเกษตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงมือทำอะไรหรือเดินทางไปไหนก็จะดีในช่วงกลางปีนะคะ ต่อมานะคะอังคารเล็งอังคารเล็งนี่ก็ทำให้เราขยันขันแข็งนะคะทำในสิ่งคุ้นเคยอะไรก็สำเร็จก็ดีในช่วงวันที่ 19 กันยาถึง 10 พฤศจิกายนค่ะและสุดท้ายนะคะเป็นดาวเกตดาวเกตนี่เป็นดาวราย 2 เดือนนะคะ ก็คืออยู่ในราศีหนึ่งใช้เวลา 2 เดือนนะคะ พระเกตนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเข้าช่องไหนก็ดีช่องนั้นเลยทายง่าย ดาวเกตมักจะส่งผลเป็นสิ่งดีๆ แบบปุบปับเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เราเกิดไอเดียดีๆ หรืออยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือไปตกช่องเสียก็ยังเป็นบุญช่วยให้เรารอดพ้นในเรื่องทางลบต่างๆด้วย ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ลัคนามังกรเนี่ยในปี 2569 พระเกตก็จะส่งผลดีนะคะ อยู่ในช่วงเวลาดังนี้นะคะ ช่วงแรกก็คือวันที่ 5 มกราถึง 2 มีนานะคะ เป็นภพการเงิน พระเกตจะมาช่วยเรื่องเงิน เงินไม่หมดค่ะ ถ้าหมดก็จะมีคนมาช่วยเหลือ ช่วงต่อมานะคะ 2 มีนาถึง 28 เมษาเข้ามาที่ภพตนุ อันนี้เราก็จะได้ทำบุญได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรืออยู่ดีๆมีคนมาช่วยเราก็เป็นได้ ช่วงต่อมา 28 เมษาถึง 23 มิถุนาเกตไปตกวินาศเป็นมหาอุด ก็จะป้องกันเราไม่ให้เกิดความพินาศเสียหาย ช่วงต่อมา 23 มิถุนาถึง 19 สิงหานะคะ เป็นภพลาภะจะเกิดเรื่องกระทันหัน แล้วก็มีบุญช่วยทำให้เราเกิดลาภผลความสำเร็จ ช่วงต่อมา 19 สิงหาถึง 14 ตุลานะคะ เกตเข้าภพกัมมะก็จะช่วยเราในเรื่องงาน เราจะได้ทำงานทันสมัยไฮเทค หรือได้ support งานช่วยคิดในเรื่องงานต่างๆช่วงต่อมา 14 ตุลาถึง 10 ธันวานะคะ เป็นภพสุภะทำอะไรก็มีคนมาช่วยคิด เราจะมีไอเดียดีๆที่แปลกๆใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ และเมื่อ 10 ธันวาถึงสิ้นปีนะคะ เป็นช่วงสุดท้าย เกตไปตกมรณะได้มหาอุดนะคะ ก็จะเป็นบุญช่วยให้เราหายป่วย หรือได้รอดพ้นจากความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะต่อมานะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวจรได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์นะคะในปี 2569 ระยะเวลาที่ดาวจรเรียงร้อยกันเป็นเสี้ยวจันทร์ก็คือช่วงเมษาถึงมิถุนาหรือประมาณ 3 เดือนนะคะส่งผลดีถึงลัคนา 7 ราศีเลยก็คือมังกรกุม มีน เมษ พฤษภ มิถุนและกรกฎนะคะก็คือไล่ไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะของวงราศีจักรตั้งแต่มังกรไปจนถึงกรกฎนะคะที่อยู่ในรัศมีของเสี้ยวจันทร์นะคะดูตามรูปได้เลยเวลาทำสิ่งใดมีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะมีพลังมากช่วงนี้ทรงพลังแล้วก็มีดาวมาช่วยกันรับไม่ให้เกิดสิ่งแรงร้ายที่ไม่ดีต่อลัคนานั่นเองค่ะเรามาพิจารณาช่วงแรกกันก่อนก็คือ 28 มีนาถึง 27 เมษายน 69 นะคะเราจะเห็นดาวเรียงร้อยต่อกันตั้งแต่มิถุนไปจนถึงราศีกุมเขาเรียกว่าได้เสี้ยวจันทร์หรือจันตรีตามตำราโหราศาสตร์นั่นเองค่ะทีนี้สำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยลัคนามาต่อท้ายเสี้ยวจันทร์พอดีเรียกว่าลัคนาขับพลนะคะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นผู้ผลักดันเหตุการณ์ต่างๆเจ้าชะตาจะมีพลังอย่างมากนะคะในการผลักดันโดยใช้ดาวพฤหัสที่ภพอริที่เป็นหัวของเสี้ยวจันทร์นะคะพฤหัสอริหมายถึงอะไรหมายถึงการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะที่เราต้องใช้ความรู้ใช้ปัญญาเป็นสิ่งชี้นำหรือบางทีก็หมายถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์และนักวิชาการนะคะเป็นผู้ชี้ทางในการแก้ปัญหาก็เป็นได้ค่ะทีนี้ช่วงต่อมานะคะดูตามรูปจะเห็นว่าพระเกศเนี่ยยกขยับมาที่ราศีมังกรแต่ก็ยังได้รูปลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์อยู่นะคะช่วงนี้ก็คือ 28 เมษายนถึง 30 พฤษภานะคะตั้งแต่เป็นเสี้ยวจันทร์ที่มิถุนมาถึงมังกรเลยทีนี้สำหรับลัคนามังกรเนี่ยเกตกลุ่มลัคนาเราเรียกว่าลัคนาขับพลอยู่นะคะเจ้าชะตาก็ยังเป็นผู้ขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาอย่างทรงพลังนะคะตอนนี้ก็มาใช้พฤหัสอยู่ที่หัวเสี้ยวจันทร์และเกตอยู่ที่ท้ายเสี้ยวจันทร์เรียกว่าหัวท้าย59นะคะก็หมายความว่าเจ้าชะตาจะได้ใช้ความรู้ใช้ปัญญาให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำโดยมี59คือความเชี่ยวชาญชำนาญกิจนะคะหรือมีไอเดียดีๆที่แปลกใหม่มาคอยหนุนหลังในการผลักดันการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะช่วงต่อมานะคะเราจะเห็นว่าพฤหัสยกเข้าราศีกรกฎนะคะแต่ดาวจรก็ยังได้เสี้ยวจันทร์อยู่นะคะเป็นช่วงที่3แล้วก็คือ31พฤษภาคมถึง20มิถุนายน 2569 นะคะ ทีนี้เสี้ยวจันทร์ยาวขึ้นก็คืออยู่ที่กรกฎถึงมังกรเลยสำหรับคนลัคนามังกรนะคะพระเกศกลุ่มลัคนายังเป็นลัคนาขับพลอยู่ค่ะทำให้เจ้าชะตายังคงเป็นผู้ผลักดันขับเคลื่อนเหตุการณ์ต่างๆอย่างทรงพลังนะคะและใช้พฤหัสและดาวเกตนะคะเป็นหัวท้ายเสี้ยวจันทร์ก็หมายความว่าจะได้ใช้ความรู้ใช้ปัญญาหรือผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกันนะคะเพราะว่าพฤหัสยกมาที่ภพปัตตนิแล้วหรือว่าเป็นปัญญาความรู้ที่เราคุ้นเคยที่เราใช้เป็นประจำเป็นสิ่งชี้นำโดยมีความเชี่ยวชาญชำนาญกิจจาก59นะคะหรือไอเดียดีๆแปลกๆใหม่ๆคอยสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จได้อย่างดีนั่นเองค่ะพอหลังจากวันที่ 20 มิถุนายนนะคะดาวจรที่ก่อกลุ่มเป็นเสี้ยวจันทร์ก็จะขยับขยายออกไปก็ไม่ได้เสี้ยวจันทร์แล้วนั่นเองค่ะเรามาดูช่วงต่อไปนะคะหลังจากช่วงไตรมาส 2 เมษาถึงมิถุนาได้เสี้ยวจันทร์กันไปแล้วนะคะช่วงกลางเดือนสิงหาโทษนะคะช่วงกลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนตุลาเนี่ยระยะเวลาประมาณ2เดือนดาวมาทำมุมกันได้ตรีโกณจตุสไดเลยนะคะเราดูตามรูปเลยทีมงานก็เตรียมกราฟิกเอาไว้ให้แล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นตรีโกณธาตุน้ำนะคะสำหรับลัคนามังกรนี่เป็นตรีโกณปัตตนิค่ะส่งผลดีเป็นความสมหวังของคนรักหุ้นส่วนหรือคนสนิทของเจ้าชะตานะคะและดวงดาวต่างๆในตรีโกณจตุสไดเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับความสำเร็จนะคะเราจะเห็นว่ามี center อยู่ที่ภพลาภะของคนราศีมังกรดังนั้นช่วงนี้นะคะตั้งแต่กลางสิงหาถึงกลางตุลาเนี่ยถือว่าคนลัคนามังกรจะมีดาวที่ส่งพลังมาทำให้เราเกิดลาภผลความสำเร็จนะคะทำสิ่งใดมีดวงดาวเนี่ยช่วยส่งพลังทำให้เรากระทำการแล้วได้รับความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวสรุปคำพยากรณ์ในปี 2569 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรนะคะเราเปิดตัวกันช่วงต้นปีด้วยการเงินที่ยิ่งใหญ่อลังการมีเงินทองก้อนใหญ่ๆจากดาวคู่มิตรเสาราหูที่พบการเงินค่ะพอกลางเดือนกุมภานะคะเสายกออกไปจากคู่มิตรทีนี้เราก็ต้องระวังนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้หรืออาจจะโดนเพื่อนหักหลังนะคะพอถึงไตรมาส 2นะคะเมษาถึงมิถุนาดวงดียาวๆไปเลย3เดือนเพราะว่าดาวได้เสี้ยวจันทร์ขับพลนะคะคนลัคนามังกรจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จลุล่วงทรงพลังและมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้วยค่ะต่อมาช่วงสิงหาถึงตุลานะคะมีดวงดาวหลายดวงช่วยส่งผลให้เกิดลาภผลความสำเร็จอีกทั้งสร้างความมั่นคงให้กับคู่ครองหุ้นส่วนนะคะทั้งเด่นและมั่นคงเลยค่ะส่งท้ายปลายปีนะคะหลังวันที่ 22 พฤศจิกายนไปแล้วพระราหูมหาจักรมากลุ่มลัคนาเสาโยกหน้าเจ้าชะตาจะได้จับงานใหญ่ๆนะคะทำเรื่องยิ่งใหญ่อลังการสรุปว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคนราศีมังกรเลยค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรรายปี 2569 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการของเรา และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดปีใหม่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ